จ๊ะเอ๋คำเตือนของคลิปนี้
เขาจะลบเพื่อนหนูไหมวะ
ใครกลัวรูกลัวหนอนเลื่อนผ่านไปเลยนะจ๊ะอันนี้คือรังอ่อนของตัวต่อ
ใครกลัวรู อย่าลบเพื่อนฉันนะ
น้าเราไปตีมาได้ แล้วก็มาให้เราช่วยเอาออก
เดี๋ยวแม่หนูไม่ให้น้ำน้องมาหรอก
นี่ ค่อยๆคีบค่อยๆคีบเฮ้ยใครกลัวรูกลัวหนอน เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าแบบดูเพลินๆก็เพลินดีนะ แต่อย่าลบเพื่อนเรานะ นี่ ค่อยๆคีบทีละตัวสองตัว คีบต่อไปคีบบนไป
ASMR เกะลังโต
นี่แบบรูๆอย่างนี้ก็เปิดก่อน ว่าไอ้ก็น่าขนลุกอยู่ฉันก็กลัวอยู่แต่ฉันก็แบบว่า
ดูนะลุ้นเหมือนเปิดกล่องสุ่มว่าจะได้ตัวไหน อันนี้ตัวอ่อน
เออ ต้องช่วยเขา
จะ
เฮ้ย
เปิดกล่องสุ่มเปิดกล่องสุ่มเปิดทีละรูฉันก็กลัวรูนะ
ดูเพลินๆกันไป
นะฉันก็ชวนทำกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ นี่อันนี้ตัวใหญ่แล้วแต่เขาว่าก็กินได้ กินได้ไหมนี่ มันอยู่ในรูนี่แหละ ดุกดุย
อย่างนี้ก็เอาใช่ไหมน้อง